สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ นี่เลย
เพื่อนผสมกับไข่หง ต้มมัดนะ เออ ใส่ลูกกล้วย น้ำผู อันนี้เอาสิบลูก
เอา เก้าบาท
โอ้ยบ่เคยขายดอกบ่เคยเนาะ
เอากองเลยเนาะ กองเลยเนาะมันงาม สองกองนี่ค่ะ
เอานั่นไปก่อนก็ได้ย่า
ฮะ
เอาตัวนั้นมาสองกองเลยบอก
แมนสองกอง
เห็นบ่
นี่
ได้ยัง
ได้แล้วสามแพ็คห้าสิบครบเลย
เอาให้มันครบ มันจังบ่ยาก
แมน
มื้ออื่นเราก็ถือไปโลดบ่ต้องห่อ
ถือไปเลย
อันนี้ขนมอะไรเนี่ยคะขนมไปซื้อของ
<laughs> ไปได้แล้ว
เปิดให้ยังเป็ด
อ้าว
เอามาย่างย่าอีก
เนี่ย
เอาไปใส่บาตรมื้ออื่นนี่
มือเจ้าดีๆขาย เอาของมาขายแรงว่าวันหานะแต่ละมือก็เห็ดขายคู่มืออยู่แล้ว
เอาขนมเอาขนม
ถ้าอันยี่สิบ เขาจะเอาไปใส่บาตรอยู่
จ้าสวัสดีค่ะถุงเลือกกันเลยค่ะถุงให้
ห้าอันยี่สิบ
โอ้สี่สิบ จ้า เอาไปเลยอีก
ไปซื้อปลามันนี่ ซื้อปลาเลาะซื้อปลา
ซื้อหยัง
ซื้อปลาด้านนอกนะปิ้งปลาปิ้งไปเลย
ปิ้งปลาบ่ก็ไปเลาะห้างคุณหมดแล้วข้างล่างหมดแล้ว
แมน เลาะทางหน้าทางล่าง
ไปซื้อปิ้งปลา คนเยอะ
ปลาลาย
เขาตันท่า
ใส่ครัวนะ
เออไป โอ้โทษโอ้ก่อยโก หนึ่งก่อย หนึ่งก่อย
สามบาทจ้าหนึ่งซอย
โอ้ยไปแล้วมากมันความบริสุทธิ์
ไก่
อ่ะไปลายโพดรถติด
อย่างคะ
เอาอันนี้ยี่สิบแล้วก็เอาข้าวเม่ายี่สิบ
จ้า ทำไมอ่ะ
โอ้อันนี้สิบบาทบ่คะอะไรนี่นะ
จ้าขอค้าสิบบาท
ค่ะเอาข้าวเม่ายี่สิบ
มาจังซาวบาท โอ้
ตกละคุณ
เป็นสี่สิบบาทจ้ะ
ใส่กับใส่แล้วแค่นี้
อ่ะปุ๊อ่ะ
ฮะ นู่นนู่น
อ่ะเอาเอาก่อน
น้ำตาลมาใหม่คนนี้ไปใส่คนนี้
สิบบาทนะคะ
ช่วยไปกินได้นี่
เออกินเลยเอากินน้ำเดียวนี่แหละ
เออคุณเด็กขึ้นนี่นะ เป็นบ้าเนาะ เดี๋ยวนั่นคนนี้ไปดูแม่กันนี่คุณตาอุ้ย
เอาเอาเอาอันนี้ยี่สิบ กองละเศร้าบ่คะ
จีบบ่
เออเอาเอาอันนี้ยังไม่ได้ขนมมองขนมเทนจ้ะ
เทียนบ่
ไปวันนี้ห้าเราไปเอาเพื่อ
พ่อเราว่าบัดนี้โอ้ไปเบิ่งปลา
พอแล้ว ไปเบิ่งปิ้งปลาทั้งเรือปิ้งปลาได้ โอ้ขายดีมองนี้ มองกอยนี่ขายดีขนาด
พี่ก้อนจะนี่
โอ้เขาจีปุ
จ้าเช้าหาสิบบาทนะจ้า
โอ้
นี่เด้นี่
ดอกไม้
นี่เด้นี่
อืม
อันนี้ปลาเนี่ยเด้ปลากระหา
เอาปลาอันนี้บอกคืออันนั้นเลยน้องมัน
เอาปลานี่ละ
เอาปลาอันนี้บอก
จะมีตัวปลาด้วย
เออเอาค่ะเอาปิ้งนึงเอาปิ้งนึงค่ะ
เอาเอา ไม่อันน้อยอันใหญ่คือราคาเท่ากันบ่ เอาอันใหญ่บ่
เอาตัวใหญ่โลด
เออ
จ้ะ
มื้อแลงนี้ป้าเรากินหยัง เอาสองปีกนี่บ่เพื่อกินพร้อม
อืม เคยปิ้งปลาดุกน้อยบ่อันนั้นน่ะ
สุกแล้วบ่
ปิ้งเท่าเลยปลาดุกน้อยนั่นน่ะ บ่ ไม่ได้ปิ้งขายบ่ปิ้ง บ่
มันลมควันบ่
โอ้ปิ้งลมควันบ่เออ
มันน้อยนะ
มันน้อยโพดอันไม่ได้กบได้อยู่
แสง เอาลืมเลย
จะเอาไหมปุ๊
พอแล้วบ่
ไปเฮาละไปเฮาละไปเอาผลิย่างไป
ตัวนึงแล้วก็กบตัวนึง
กบมันได้อยู่ยังละอันนั้นเอายังละทอดเอา
ร้อยเก้าบาทจ้า
อืมโอ้
หมดแล้ว
ปะลบคือทั้งผู้ดอนรถมีติด
ฮะ
ดอนมันมีติด
เอาไป
ไปดอนมันมีติด รถติดแถวนี้ ไก่เฮาก็ได้หมูเฮาก็ได้ไปทอดนะญี่ปุ่นล่ะ
บาทบาทลูกบาท
ห้า ห้าสิบ
นั่งอันนี้
จักบาท
ฮะ
อันละจักบาท
อันละสิบ
โอ้เราเราเขียนห้าสิบ
โอ้ยจะ ให้แม่
เออ
บาทจับได้เขากาสื่อเนาะลูกเนาะ
อืม
เออ
โอ้ยเจ้าของนี่ล่ะหกสิบไปปัดไหน
ความสิย่างไป
มะเขือบนี่เด้ถุงเท่าเลอค่ะ
คะ
ถุงละเศร้าจ้า
ขอโทษด้วยค่ะจ้ะ บาทอันละสิบเดี๋ยวแม่เอาออกให้ค่ะแม่ ค่ะอย่างคือมีเด็กหน่อยนอนปี โอ้เล่นเหอะ ว่าแม่นเด็กหน่อยนอนในปี
เดี๋ยว
ขายดีขายดี
เอาอย่างอีก
เอามาเคบ
เจ้าโอ้
มาเคียบถุงเท่าไหร่นี่
ไหนก็เจ้าเป็นบ้ามันสิเหลือให้ซอยย้ายหรอก
เศร้าบาท
เอารถจ้ามันเดี๋ยวเจ้าของคน
เอาถุงเลยเอาเลย
ซื้อไปกินหรือซื้อไปหยัง
ซื้อไปเซลล์ห่อข้าว
ไปแล้วบันว่าละคำหรอกเด้อ
ไป
ไปได้แล้วปุ๊
ละคำหรอกเด้อเป็นบาท
มาแถวๆแต่สิเอาหยัง
มาขายห้าสิบบาท
อืม
ไปน้ำได้ไปเอากระมังก่อน
อันเท่าเลยค่ะนี่นะ เอาเศร้าบาทค่ะ
ปะ ไปไหนอีก
จ้ะเอาอันนี้ขนมอันนี้
ของหวาน
แม่
ขนมเปียกปูน
นี่แหละขนมโบราณ ใส่ห่อเก่าที่ที่เขาเห็นดีใช่ไหม
แม่
ไป
ไปบัดนี้
เสร็จแล้วกลับ ได้แล้วของใส่บาตรของเตรียม พรุ่งนี้ก็เป็นประเพณีบ้าน ขอข้าวขอน้ำนะคะก็จะมี มีผลไม้
แม่
มีปลา มีอะไรนะคะ อาจารย์เอาถุงใหญ่มาเนี่ย เอาถุงใหญ่ถุงใหญ่ บ่มีอันมากอันนั้นเนาะเพิ่นว่าอยากกินมาก
มาขี้โพนบ่
ไอ้บ่แม่นน้ำมนต์อยากกินอันนั้น
มาเพนเลย
บ่มี บ่มี
มักมีมามี
ไป เมื่อ
มากสลีก็จะมีมากสลี ได้แล้ว
ไป
สลีห่อกาบโอ้ โหอันนี้นี่นี่ถุงละสามบาทเนี่ยโหเม่นโหเพนเลยว่าโหเม่น
ซื้อหยัง
เก้าบาทค่ะเก้าบาท
แก้ว แม่น
แก้วก็เก้าบาท
โอ้โหเม่นแก้ว
เอาถุงนึง
ไปบัดนี้เฮาได้แล้วพอแล้ว
กินได้อยู่ที่เด้เกิน
นะขนาดบ่ อืมเฮ็ดเฮ็ด
แกงเห็ดไข่ ไข่
เฮ็ดไข่ ปลากระตามมาเคบ
เมื่อปะเฮาและบ่
ตามมาเคียบ
ปีนี่นะ
โอ้
เห็ดกูยังงะงะ
แมนยูแมนยูแมน
ไป